หอยอะไรใหญ่ขนาดเนี้ยงงมาก
มันกินได้เหรอถามจริง นี่อยากกินของดองแปลกๆเลยเอาไปดองกับน้ำดองโคเรดองดูดีว่ามันจะรอดไหมคือง่ายๆเลยเทน้ำดองปิดฝาแล้วก็รอ
อันนี้
4-12 ชั่วโมงก็กินได้แล้ว
เฮ้ยทำไมมันใหญ่ขนาดเนี้ยงงมาก
ไม่เคยพบเคยเจอหอยใหญ่เท่าฝ่ามือ แล้วเวลาดองอ่ะน้ำดองมันแทรกเข้าไปในเนื้อหอยเลย ตอนแรกคิดว่าจะคาวใช่ปะแต่บอกเลยว่ามันไม่เหม็นคาวเลยกลิ่นซีอิ๊วน้ำดองคือหอมถั่วเหลืองเกาหลีมาก หน้าตามันจะแปลกๆหน่อย แต่พอกินไปแล้วเฮ้ยมันก็อร่อยเหมือนเดิมนี่หว่า รสชาติน้ำดองจะเค็มๆหวานๆมันเสริมให้เนื้อหอยมีความหวานเข้าไปอีก อันนี้คืออร่อยมาก กินเปล่าๆได้เลยไม่คาว อันนี้คือดี ขอกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดสักหน่อย มึงเอ้ย อันนี้คือโคตรแซ่บบอกเลย เป็นเมนูแปลกที่หาทำและดันอร่อย เอ้า texture เนื้อหอยแครงมันจะมีความกรุบๆแน่นๆกรอบหน่อย เหมือนตอนนี้เขามีกิจกรรมดองแปลกแลกหมื่น แค่เอาของแปลกมาดองให้น่ากิน เขาจะเลือกมา 10 คนใครทำน่ากินก็เอาไปเลย เออไปหาลองน้ำดองโคเรดองเนี่ยทำถึงจริง เอาไป 10 เต็ม 10 เลย กินกี่ครั้งก็บอกเลยว่าอร่อยเหมือนเดิม feel เหมือนกินโคเรดองจากกระป๋องเลย ใครอยากให้เอาของแปลกมากกว่านี้มาดองอ่ะเม้นต์มาเลย